เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะใหม่ของทีมเราอย่างทางวัตารุเอนโดมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เขาย้ายมาจากทางม้าขาวสตุตการ์ดมาร่วมทีมของเราด้วยสนนราคาเพียงแค่ สิบหกจุดสอง ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์และล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงทุกแง่มุมในการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้นของเขา ผมรู้สึกประหลาดใจกับการย้ายทีมครั้งนี้นะ เอนโดกล่าว แต่ผมคิดว่าหากมันจะมีสโมสรใหญ่ที่ติดต่อผมเข้ามา มันก็ต้องเป็นลิเวอร์พูลเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นเลย ผมเป็นคนที่ติดตามข่าวสารในตลาดซื้อขายนักเตะ และคอยเช็คข้อมูลว่าใครย้ายไปอยู่ที่ไหนและอย่างไรกันบ้าง แต่เมื่อเอเย่นของผมโทรมาบอกว่ามันมีข้อเสนอจากทางลิเวอร์พูลเข้ามาผมเองก็รู้สึกทั้งเซอร์ไพรส์และตื่นเต้นไปในเวลาเดียวกัน แม้ข้างนอกผมอาจจะดูยังคงใจเย็นอยู่ แต่ข้างในมันรู้สึกตื่นเต้นไปหมดแล้วนะ จากนั้นเมื่อได้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูล ผมก็ใช้เวลาเพียงแค่สามหรือสี่วัน ก็ได้โอกาสลงประเดิมสนามเป็นเกมแรก ผมต้องลงเล่นในตอนที่ทีมเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคน จากการที่ทางอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์โดนใบแดงไล่ออกจากสนามไป แบบที่เขาไม่สมควรจะได้รับมันในเกมกับทางบอร์นมัธ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเราบริหารจัดการกันได้ดี แม้ว่ามันอาจจะมีความวุ่นวายสักหน่อย แต่ผมก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในการเตรียมความพร้อมสำหรับเกม ดังนั้นผมจึงดีใจที่ได้โอกาสลงประเดิมสนาม และเราก็คว้าชัยชนะมาได้ ทั้งนี้เอนโดยังได้เปิดเผยต่อไปอีกด้วยว่าหนึ่งในคนที่มีอิทธิพลอย่างยิ่งในการตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเขาในครั้งนี้ก็คือทาคุมิ มินามิโนะเพื่อนร่วมทีมชาติญี่ปุ่น หลังจากเขาเคยค้าแข่งกับสโมสรของเรามายาวนานถึงสามปี และเป็นฮีโร่ผู้พาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะอำลาสโมสรไปอยู่กับทาง อาร์ เอส โมนาโก และกำลังทำผลงานได้สุดยอดอยู่ในฤดูกาลนี้ด้วย จนได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของศึกลีกเอิง เอาชนะสตาร์ดังอย่างทางคลียงเอ็มบาเป้ของปารีสแซงต์แชร์แมงได้ ผมได้โทรศัพท์หาทาคุมิ มินามิโนะนะ เอนโดกล่าวต่อ เขาแสดงความยินดีกับผมที่ได้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูล เราคุยกันว่าสโมสรเป็นอย่างไรและสิ่งต่างๆจะเป็นแบบไหน เขาไม่ได้คำแนะนำอะไรกับผมเป็นการพิเศษ เขาก็แค่ร่วมแสดงความยินดีกับผม และบอกกับผมอีกด้วยว่าในทีมงานสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลมันก็มีชาวญี่ปุ่นบางคนที่ทำงานอยู่ที่นี่ด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงให้กับทีมของเราในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ นั่นก็คือทางดาร์วิน นูนเยส ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยนั่นเอง หลังจากเขามีส่วนร่วมกับการทำประตูถึง ห้า ลูกจาก หก เกมที่ลงสนามให้กับทีมของเราในการแข่งขันทุกรายการซีซั่นนี้ โดยแบ่งเป็นการยิงเอง สาม ประตู และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำไปอีก สอง แอสซิสต์ ล่าสุดทางเยอร์เก้นคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลก็ออกมาท้าลูกทีมคนนี้เลยว่าแน่จริงก็ให้ระเบิดฟอร์มเช่นนี้ต่อไปในช่วงที่เหลือของฤดูกาล ดาร์วิน นูนเยสกำลังทำผลงานได้ดีเลยนะ คล็อปกล่าว เขากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดี เขาสนุกกับตัวเอง และนั่นก็ถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม ปัญหาเดียวของกองหน้าก็คือการที่พวกเขาไม่ได้รับโอกาส แต่เขามีโอกาสและเห็นได้ชัดเลยว่าเมื่อไม่นานมานี้เขาก็เพิ่งยิงไปสองประตูที่น่าเหลือเชื่อมากในเกมกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ด นั่นถือเป็นผลงานที่สุดยอดอย่างแท้จริง จากนั้นเขาก็ได้ลงเล่นในเกมที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งตอนเจอกับทางแอสตันวิลล่า ในช่วงพักเบรกทีมชาติเขามีปัญหานิดหน่อยที่บริเวณกล้ามเนื้อ เขาบอกว่าเขาโอเคดี แต่เราก็ได้เห็นข่าวที่ทางมาเซโร บิเอลซากุนซือของทีมชาติอุรุกวัยออกมาให้สัมภาษณ์ นอกจากนี้เขายังต้องเดินทางไกลด้วย นี่คือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเราถึงไม่ได้ให้เขาลงสนามเป็นตัวจริงในเกมกับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ แต่จากนั้นเขาก็ลงสนามมาและสร้างความแตกต่างได้ ดังนั้นเขากำลังอยู่ในช่วงที่ดี คุณมองเห็นมันได้จากการฝึกซ้อม มันไม่ได้สำคัญว่าเขาจะยิงประตูได้หรือไม่ แต่สิ่งที่สำคัญมากยิ่งกว่าก็คือการที่เขาเล่นได้ดี เขาก็แค่ต้องเดินหน้าทำมันต่อไป และทุกๆอย่างจะออกมาดีแน่ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูการโหมโรงก่อนเกมนัดสำคัญของทีมเราในช่วงสุดสัปดาห์นี้ เมื่อลิเวอร์พูลมีโปรแกรมจะต้องเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมฟอร์มแรงอย่างทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด เมื่อทีมของเดวิดมอยส์กำลังเกาะกลุ่มหัวตารางของพรีเมียร์ลีกในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ และมีแต้มตามหลังทีมของเราเพียงแค่สามคะแนนเท่านั้น แม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งปราชัยมาให้กับทีมแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแบบสดๆร้อนๆเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ก่อน อย่างไรก็ตามมอยส์เองก็มีสถิติที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนะในการบุกมาเยือนที่สนามแอนฟิลด์ของเราหลังจากเขาไม่เคยที่จะสามารถคว้าชัยชนะที่นี่ได้เลยแม้แต่เกมเดียวตลอดเส้นทางอาชีพการเป็นกุนซือของเขา นั่นแบ่งเป็นการบุกมาปราชัยที่สนามแห่งนี้มากถึง สิบสอง ครั้งและในอีก หก ครั้งที่เหลือก็ทำได้เพียงแค่เสมอเท่านั้นจากการมาลงเล่นที่นี่รวมไปทั้งสิ้น สิบแปด เกมเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลคือของแสลงสำหรับเขาอย่างแท้จริง แม้กระนั้นเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมามิเชล อันโตนิโอแนวรุกของทางเวสต์แฮมกลับออกมาเจิมลิเวอร์พูลเอาไว้ล่วงหน้าระหว่างที่เขาไปออกรายการฟุตบอลเลอร์ฟุตบอลพอดแคสต์และเจ้าตัวก็ได้ประกาศกร้าวต่อสาธารณะแบบไม่กลัวหน้าแหกถึงความมั่นใจของเขาเลยว่าเวสต์แฮมจะสามารถจบอันดับเหนือกว่ายอดทีมจากเมอร์ซีไซด์ได้ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ผมสนับสนุนตัวเองอย่างเต็มที่ในการเจอกับลิเวอร์พูลนะ อันโตนิโอ กล่าว พวกคุณรู้อะไรไหม ผมคิดว่าเราจะสามารถจบอันดับในฤดูกาลนี้ได้เหนือกว่าทางลิเวอร์พูลด้วย ผมมั่นใจว่าเราจะทำเช่นนั้นได้ ผมได้ดูเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์มาได้ สามประตูต่อหนึ่ง เพราะนั่นคือเกมที่พวกเขาลงสนามก่อนที่จะมาเจอกับทีมของเรา ผมคิดว่าที่จริงแล้ววูฟมีโอกาสจะเก็บผลการแข่งขันจากเกมนัดนั้นได้ด้วยซ้ำ และพวกเขาก็มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งในการทำประตู มันไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่มีทางสู้ ดังนั้นผมจึงเรียนรู้จากเกมการเล่นของพวกเขา และในสุดสัปดาห์นี้เราต้องมาเจอกับลิเวอร์พูล มันมีความหมายถึง หก คะแนนแบบไปกลับเลยนะ และผมก็เชื่อมั่นว่าเราจะสามารถจัดการกับพวกเขาได้ ทั้งนี้แม้อันโตนิโอจะออกมาแสดงความมั่นหน้ามั่นโหนกเอาไว้เช่นนั้น แต่เพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างทางโทมัสซูเซกก็ออกมาเตือนสติเพื่อนร่วมทีมของเขาเลยว่า แม้แต่ในทีมเวสต์แฮมเองก็ยังหัวเราะเยาะถึงการแสดงความคิดเห็นดังกล่าว กับสิ่งที่ทางอันโตนิโอได้ให้สัมภาษณ์ออกไป และสวนกลับเพื่อนของเขาเลยว่า หากคิดว่าจะสามารถทำเช่นนั้นได้จริง ก็ขอให้ยิงประตูให้ได้เยอะๆเสียก่อน มิเชล อันโตนิโอออกไปสัมภาษณ์ในเรื่องราวต่างๆมากมายเลยนะ ซูเซกกล่าว แล้วหลายๆเรื่องในจำนวนนั้นมันก็ดูเป็นสิ่งที่น่าขำขันมากกว่าเสียด้วย อันที่จริงแล้วภายในทีมของเราก็เอามาเป็นเรื่องที่หัวเราะกันไปด้วยซ้ำ เอาล่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่เขาได้ไปออกรายการอย่างนั้น แต่มันก็เป็นเรื่องของสิ่งที่เขาพูดมันออกมา มันคือบางอย่างที่เราต้องรับผิดชอบ หากท้ายที่สุดเขาอยากจะทำให้มันกลายมาเป็นความจริง มันก็คือตัวของเขานั่นแหละที่ต้องยิงประตูให้ได้เยอะๆเสียก่อน เพื่อให้เราจบอันดับเหนือกว่าลิเวอร์พูลอย่างที่เขาบอกนะ หากเขาสามารถทำมันได้ ผมเองก็คงจะมีความสุข เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาเปิดใจความรู้สึกของโดมินิกโซบอสไลเมื่อเจ้าตัวได้ออกมายอมรับเลยว่าเขาต้องพยายามอย่างมากเพื่อให้ได้มาเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลสมใจ ผมทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้มาเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลนะ โซบอสไลกล่าว มันคือความฝันที่กลายมาเป็นความจริงของผม ผมคิดว่านักฟุตบอลทุกคนต่างก็มีความฝันที่อยากจะมาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลด้วยกันทั้งนั้น นี่คือสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลก เรามีฐานแฟนบอล เรามีสโมสรที่เปี่ยมไปด้วยประวัติศาสตร์ นอกจากนี้คุณยังสามารถมาลงเล่นกับบรรดานักเตะระดับตำนาน ดังนั้นมันเป็นความปลื้มปิติอย่างมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนาม แฟนบอล ทีม ประวัติศาสตร์ และทุกๆอย่าง ผมอยากจะประสบความสำเร็จในหลายสิ่งสำหรับปีนี้และในอีกหลายปีข้างหน้า มันเป็นเรื่องที่สวยงาม และการได้มาอยู่ที่นี่มันดีกว่าที่ผมคิดเอาไว้อีก ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนั่นแหละ ว่าผมอยากจะลงเล่นให้ได้มากที่สุด ผมกำลังมีความสุข และทุกคนเองก็เหมือนกัน เมื่อทุกคนมีความสุข ผมเองก็แฮปปี้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ